สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อกับช่อง ป.รักแมว Family เนาะพี่น้อง นี่ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะ สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ เดี๋ยวเราก็สิมาถ่ายคลิปเป็นคลิปแรกของมื้อเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ ก็ขอขอบคุณแม่ ที่ส่งทรายมาให้เด้อจ้ะนี่ ส่งมาสองถุงจ้ะขอขอบพระคุณหลายๆจ้ะเทไปแล้วถุงหนึงนะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ อืมพี่น้องกัน ส้มจุกขาดพี่ส้มฉุนไม่ได้เลยนะ อืมนอนกันเต็มเลยเต็มพืชเลยนะ อืม นี่จ้ะ นี่ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะพี่น้องเนี่ยจ้ะ มันนี่เป็นคลิปคลิปแรกของวันเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ บ่อยากเว้าเดี๋ยวหาว่ามาเว้าโน่นเว้านี่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ ตีห้า ตีเอ้ยบ่แม่นดิตีสามครึ่ง นี่จ้ะ เราเทไปแล้วนะพี่น้อง เราเทไปแล้วนี่จ้ะ ทรายแมว กินเนี่ยบักยางแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เอาเหยียบลูกก่อน ใต้ถุนก็มีนู่นนอนกันอยู่นู่น นู่น นี่จ้ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่มีผู้ใดนอนข้างบนเด้อพี่น้องมันร้อนแน่ มันร้อนแล้วบ่มีผู้ใดนอนข้างบนจ้ะพี่น้อง นี่ นอนกันเป็นลาบคาบเลยข้างในก็หกตัว ข้างในก็หกตัวเด้อพี่น้องค่ะ เอาว่า นี่จ้ะ วันนี้เป็นคลิปแรกของวันนะพี่น้องเนาะ นอนเงา กินอิ่มแล้วก็นอนเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวแบบนี้ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวก็กินอีก กินแล้วก็ นี่เห็นบ่กินได้ตลอดจ้ะ กินได้ตลอด โอ้ยแดดมันนึงหันมืดมาก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยฝนไหม พุ่นน่ะ อืม มึงดูแล้วพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ คอย support เนาะพี่น้องเนาะคอยห่วงใยดูแล ก็ขอขอบพระคุณแม่ตูหลายๆด้วยจ้ะที่ส่งแมวมาเอ้ยบ่แม่น ที่ส่งอ่าทรายแมวมาด้วยจ้ะเด้อ ก็ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ แล้วก็ เมื่อวานก่อน เฮาก็ไปซื้อมาเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ได้มาช่วยเทไปถุงหนึ่งเลยจ้ะ ยังเหลืออีกถุงหนึ่งนะพี่น้องเนี่ย ตะกี้เราเทไปแล้วหนึ่งถุง ก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ นี่ก็ อืม แดดร้อนเขาไปนอนอาบแดดพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้ะ ก็ เขากินได้เรื่อยๆแหละจ้ะพี่น้องเนี่ย เขากินเขาก็กำลังกันฝึกให้เขากินนะ อาหารนั่นใดที่เขาบ่มักนะเขาก็สิผสม ผสมที่อันเขามักเนาะพี่น้องมักแล้วก็เขาก็ทยอยทยอย ถอยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ถอยเอาอาหารที่เขามักอะเอาออก เอาคอยเอาออกเอาออกเขาก็กินได้ได้พี่น้อง อาหารที่เขาจืดๆเขาจะไม่ค่อยกินนะพี่น้องเนาะเขาก็ <coughs> เอาอาหาร ที่อร่อยมาผสมอาหารที่จืด แล้วเขาก็ค่อยกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพี่น้อง หมดนะ เขาจะเลือกกินทีละเม็ดละเม็ด กินจนหมดแล้วพี่น้องเนี่ย ก็ ขอบพระคุณคุณแม่ อ่าผู้ใจบุญเด้อพี่น้องแล้วก็ผู้ใจดีเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ส่งทรายมาส่งอาหารมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ผสมกัน กับเมื่อวานก่อนนี่ก็อาหารคุณแม่ท่านส่งมาให้อีกสองกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็ผสมกัน สองอัน ผสมให้เขากินไปเขาจะได้ชิน เขาก็กินได้เนาะพี่น้อง เขาจะไม่ได้เลือกกินอาหารอันหนึ่งอันใดเราผสมอย่างนี้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนละจ้ะที่คอย support นะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ สร้างรายได้ได้แล้วเด้อตั้ง สั่งรายได้อันอันซูเปอร์อีหยังก็อยู่น้ำมัน short นะพี่น้องอยู่น้ำมันคลิปสั้นได้จ้ะ จังใดก็คอยสนับสนุนได้เด้อจ้ะเด้อ อ่าแล้วก็มันเวลาไลฟ์สด Super Chat นะจ้ะ สามารถซื้อ Super Chat ได้จ้ะพี่น้องส่ง Super Chat ได้เด้อจ้ะ ส่ง Super Chat ได้เนาะพี่น้องเนาะก็รายได้ของเฮาน่ะจ้ะทั้งหมดเลย ก็โฆษณาก็อย่าข้ามเด้อจ้ะพี่น้องก็ช่วยเบิ่งให้แน่ เฮาก็หารายได้ทางนี้แหละจ้ะ อันโฆษณาเขาก็อย่าอย่าข้ามเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้า เฮาก็สิได้มีค่าขนมให้เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ค่าอาหารค่าขนมเนาะพี่น้อง น้ำมันโฆษณาก็อย่าข้ามนะจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อถ้าสิช่วยสนับสนุนเวลาไลฟ์สด กับ Super Chat ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็อยู่ใน short สั้นเนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปสั้นเนาะเราก็สามารถซื้อได้เนาะพี่น้อง Super Thanks หรืออหย่างพวกนี้ล่ะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้าที่ช่วยสนับสนุนนะพี่น้องเนาะเราก็ดีใจมันเปิดเปิดรายได้ได้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้สิผ่านบ่บุ อันเพิ่นสิส่งรหัส PIN มันเพิ่นว่ารออีกสามอาทิตย์หรือสี่อาทิตย์นี่แหละเดือนหนึงแหละพี่น้อง จากเฮาเฮ็ดถูกบ่เฮ็ดถูกดอกอัน คันเฮ็ดบ่ได้ก็เสียดายแหล้วเนาะ แนวคนเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องลงทะเบียนลงอิหยังเฮาก็เฮ็ดบ่เป็น เฒ่าขอรออยู่นี่เนาะ เฮาก็ศึกษากับศึกษากับผู้อื่นมากับเพื่อนๆเนาะค่ะ สวัสดีจ้า